โอ้ยพ่อเสร็จหรือยังเนี่ย
เอ้านี่จะไปเลยลูกรอพ่อก่อนที่
ทำไมพ่อทำตัวชักช้าแบบเนี้ยพ่ออยากไปทำงานวันแรกสายเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกไปไปไปเลยไปเลย
โอ้ยพ่อเนี่ยนี่หนูไม่นึกเลยนะว่าพ่อจะไปทำงานเป็นยามที่บริษัทหนูเนี่ยถ้าเกิดว่าแม่ไม่สั่งหนูมานะหนูไม่ให้พ่อมาทำงานที่บริษัทหนูหรอก
โอ้ยทำไงได้อะลูกก็ไอ้บริษัทเก่าที่ต่างจังหวัดอะมันปิดตัวลงแล้ว
โอ้ยพ่อพ่อพอไม่ต้องบรรยายอะไรทั้งนั้นอะรีบไปได้แล้ว
พ่อก็เลยตกงาน อ่าจ้ะจ้ะ
โอ้ยพ่อเร็วๆหน่อย
เออเออเออได้ได้ลูกได้ลูก เอ้าหยุดทำไมลูกทำไมไม่เดินต่อล่ะ
พ่อเดินเข้าไปก่อนเถอะหนูจะแยกไปอีกทางอ่ะ
เอ้า ทำไมมันเป็นยังไงไม่เดินไปกับพ่อแล้ว
เออเหอะหน่าพ่อพ่อเดินไปก่อนเถอะ
เฮ้ยก็พ่อไม่รู้จักเส้นทางของบริษัทของหนูอะแล้วพ่อจะทำยังไงเล่า
โอ้ยพ่อถ้าพ่อกลัวหลงอะนะพ่อก็ถามคนแถวนี้เอาแล้วกัน
ฮะ
แค่นี้นะแยก
เฮ้ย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 อะไรของมันวะเนี่ย อ๋อแล้วจะเดินไปยังไงวะเนี่ย
เตงรอเขานานไหม
ไม่นานเลยจ้า นานกว่านี้เขาก็รอได้
แหมทีวันก่อนนะไปเดินห้างกันเขาเดินไปแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเองเตงก็ทำหน้ามุ่ยใส่เขาแล้วอะ
ก็แหมวันนั้นมันไม่มีที่นั่งอะเนาะมันก็เมื่อยอะอ้าวนี่ตัวเองทำงานเสร็จแล้วเหรอวันนี้
ก็เสร็จแล้วดิถ้าเกิดว่าไม่เสร็จจะมาหาตัวเองได้เหรอ
ดีเลยเรามาหาอะไรอร่อยๆทานเลยไหม
เอาดิกำลังหิวพอดีเลยอะตัวเอง
น้องครับสั่งอาหารหน่อยครับ
ฮัลโหล
เออปาหนันเมื่อเช้าอ่ะพ่อลืมขอเงินลูกเอาไว้นะช่วยไปซื้อข้าวให้พ่อกินหน่อยสิพ่อหิวอ่ะ
เออ ฉันไม่ว่างยุ่งอยู่ทำธุระอยู่แค่นี้นะ
เออเออเดี๋ยวลูก
ใครโทรมาเหรอตัวเอง
พวกขายประกันนะตัวเองอย่าไปสนใจเลยพนักงานมาหรือยังเนี่ยเขาหิวแล้วว่า ไม่เห็นต้องเดินมาส่งเขาเลยตึกเตงกับตึกเขาอะไกลกันจะตาย
แหมเพื่อตัวเองอ่ะเขาทำได้อยู่แล้วจ้ะ
<laughs> น่ารักที่สุดเลย
เออปาหนัน
เฮ้ยเข้ามาได้ไงอะเออรู้ได้ไงอะว่าฉันอยู่ที่นี่
เออเออคือคือคือว่าเออ
นี่คุณรู้จักลุงยามคนนี้ด้วยเหรอ
อ๋อก็ก็ต้องรู้จักสิครับก็ผมเป็น
ลุงข้างบ้านอ่ะเช็ค
อ๋ออ๋อลุงข้างบ้าน
อืม
คุณลุงสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพ่อหนุ่ม
แล้วลุงมาทำไมอ่ะ
ก็ก็มาขอเงินหนูไงก็บอกแล้วว่าจะไปซื้อข้าวหิวข้าว
เออเออเออเต้งเดี๋ยวเขามานะ
จ้ะ
มานี่เลยมา
โอ๊ยอะไรล่ะลูก เออเออนี่ นี่ทำไมลูกถึงบอกกับคนอื่นว่าพ่อไม่ใช่พ่อของลูกอ่ะ
เพราะหนูไม่อยากให้ใครรู้ไงพ่อว่าหนูมีพ่อเป็นยามกระจอกกระจอกแบบนี้
เออแล้วแล้วอ๋อก็เลยก็เลยบอกว่าพ่อนี่เป็นลุงข้างบ้านอย่างนั้นเหรอ
หนูไม่ได้อยากจะพูดแบบนี้หรอกนะพ่อแต่ตอนนี้หนูจำเป็นต้องพูดพ่อรู้ไหมว่าหนูทำใจนานแค่ไหนอะกับการที่พ่อต้องมาเป็นยามหน้าบริษัทหนูเนี่ย
โอ้ พ่ออะไรลูก
เพราะอะไรอ่ะพ่อ เพราะหนูอายหนูอายที่มีพ่อต้องจนเป็นยามต้องจนแบบนี้ไง
ทำทำไมลูกต้องอายด้วยล่ะลูกฮะ
พ่อหนูจะไม่อายได้ไง พ่อรู้ปะพ่อแม่เพื่อนหนูแต่ละคนอะมีแต่คนรวยๆทั้งนั้นแล้วพ่อเป็นใครอะ พ่อเป็นแค่ยามจนๆหน้าบริษัท หนูว่านะพ่อกลับบ้านนอกไปเถอะคืนพ่ออยู่นานกว่านี้นะต้องมีคนรู้แน่ๆว่าหนูเป็นลูกยาม ไปดิไปดิพ่อ
อย่าเพิ่งไปครับ
เช็ค
อย่าเพิ่งไปไหนครับคุณลุง คุณลุงเก๋สหภูมิ ตกใจเหรอปะนัน ที่ผมรู้ชื่อจริงของพ่อคุณ
เช็คเธอรู้ได้ยังไงอะ
รู้ได้ยังไงเหรอ ก็เพราะซองยานี่ไง
ซองยา
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ยาธรรมดาด้วยนะ เป็นยาที่ว่ารักษาโรคหัวใจโดยเฉพาะ
โรคหัวใจ พ่อ นี่พ่อเป็นโรคหัวใจเหรอ
ใช่แล้วลูก
คุณรู้แบบนี้แล้ว คุณยังกล้าทำกับพ่อคุณแบบนี้เหรอ
เขา เขาไม่เขาไม่เคยรู้มาก่อนอะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ ผมว่านะ เราเลิกกันดีกว่า
เลิกกันเลิกกันทำไมอะเช็ค
ทำไมอะเหรอ นี่ขนาดพ่อของคุณเองอะ คุณยังกล้าทำแบบนี้เลยอะ บุพการี คือที่สุดของชีวิต แต่คุณกลับเอามาใช้โอ้อวดกันเนี่ยนะมันเพื่ออะไรอะปะนั้น
เออ แต่แต่ว่า
ไม่แต่อะไรทั้งนั้นอะ คือผมรับไม่ได้นะที่คุณทำแบบนี้กับพ่อคุณเองอะ ผมไม่อยากจะคิดเลยอะ ถ้ามันเกิดกับพ่อแม่ผมบ้างอะ มันจะเป็นยังไงอะ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะ เราอย่าได้มาเจอกันอีกเลย คุณลุงครับ ผมขอโทษนะครับ ของลุงครับ
เช็คเช็ค หนู หนูขอโทษพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกพ่อไม่โกรธลูก
หนูไม่เหลือใครแล้วพ่อเขาทิ้งหนูไปแล้วอ่ะ
เหลือสิลูกยังเหลือพ่ออยู่อีกไงล่ะลูกเอ้ย
พ่อหนู
พ่อยังรักหนูเหมือนเดิม
หนูขอโท
อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น
ษ
ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา
เฮ้ยยกไปสิยกไปไว้ใต้ตึกอ่ะโอ้ยพวกนี้มันขี้เกียจจริงๆเลยเว้ย
เช็ค
ใครเรียกวะ อ่ะคุณโปสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ
เออ สวัสดีคุณโปมีอะไรล่ะครับ
อ๋อ พอดีว่าเอาคนงานใหม่มาฝากหน่อยอะซัน นี่เช็คนะ
ฮะ
เป็นหัวหน้าคนงานที่นี่
โอ้ฝากเนื้อฝากตัวเลยนะหัวหน้า
สวัสดี ดูท่าทางก็ทะมัดทะแมงดีนี่หว่าว่าแต่แกทำอะไรได้บ้างอะ
โอ้ผมทานได้ทุกอย่างแล้วครับหัวหน้าแล้วแต่หัวหน้าจะสั่งเลยตั้งแต่สากกระเบือยังเรือโละนะฮะ
ดี
<laughs> ครับผม
พูดไทยก็ชัดฟังรู้เรื่อง
ครับผม
แล้วอยู่ไทยมานานยัง
อ๋ออยู่มาสองปีแล้วฮะ
โอเค
อืม ยังไงฝากหน่อยนะเช็ค
ได้เลยครับคุณโป๋
งั้นฉันไปก่อนนะ
ครับ
สวัสดีฮะครูโป๋
สวัสดีจ้า
งะครับผมทำอะไรฮะ
ยืนนิ่งทำไมล่ะเห็นไหมปูนอะไปยกสิ
ฮะ ปูอะฮะ เยอะหมดนี่เลยอะฮะ
เออ
โอ้ได้ครับหัวหน้า จัดการให้ฮะ จัดการให้เลยฮะ เออ ขอนั่งด้วยโคนะฮะ
อืม แล้วนี่ คนงานใหม่
ใช่ฮะผมเป็นคนงานใหม่ฮะวันนี้ทำงานวันแรกนะฮะ
ระวังตัวให้ดี
ระวังตัวฮะระวังอะไรฮะผมยังไม่เห็นต้องระวังอะไรเลย
เฮ้ยคนงานใหม่ มานี่ดิ
ฮะ ครับหัวหน้า มีอะไรฮะ
ข้าวดูน่ากินดีนี่หว่า
โอ้น่ากินสิฮะผมไปซื้อที่หน้าปากซอยมานี่น่ากินมากๆเลยฮะ
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
ได้แล้วหัวหน้าดูเลยฮะ เออหัวหน้า หัวหน้าทำอย่างนี้ทำไมฮะนี่ข้าผมนะฮะ
นี่ แกเพิ่งมาใหม่ แกก็จำไว้ให้ดีนะว่าคราวหลังอ่ะ แกต้องพักหลังรุ่นพี่ แล้วกลับไปทำงานได้แล้วไป
ฮะ หัวหน้าฮะแต่ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะฮะผมหิวฮะ
หิว
ฮะ
มันก็เรื่องของแกมันไม่ใช่เรื่องของฉัน ส่วนตอนนี้แกกลับไปทำงาน เข้าใจไหม
เอ่อ
และหลังจากนี้แกต้องพักหลังรุ่นพี่เท่านั้นเป็นว่าอะไรหนึ่งเดือนเข้าใจไหม
เข้าเข้าใจฮะหัวหน้า
ดี ไปทำงานได้แล้ว
ฮะหัวหน้า
ครับเสี่ย เดี๋ยวผมจะรีบหาเงินไปใช้หนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ ครับเสี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ถ้าแกไม่รีบหาเงินมาให้ใช้หนี้ฉันนะ ฉันเอาแกตายแน่
ครับครับเข้าใจแล้วครับเสี่ย โอ้ย จะหาเงินจากไหนไปใช้หนี้พนันวะเนี่ย เฮ้ยไม่นานเล่นพนันจนหมดตัวเลยเว้ย เฮ้ยแก หยุด มานี่สิ มานี่สิ นี่ แกไอ้คนงานใหม่ มาแอบฟังฉันคุยโทรศัพท์เหรอ
โอ้โห ผมไม่ได้ยินอะไรนะหัวหน้าไม่ได้ยินอะไรเลยฮะจริงๆฮะ
ฉันไม่เชื่อ ถ้าแกไม่ได้มาแอบฟังฉันคุยโทรศัพท์แล้วแกมาทำอะไรแถวนี้
เออคือโผ
อะไรคืออะไร
ผมมาฉี่ฮะ
อะไรนะ
คือห้องนะคนงานมามาเตะฮะหัวหน้าคือคือเข้าไปแล้วผมเจองูเหลือมเต็มไปหมดเลยครับผมก็เลยไม่กล้าฉี่นะฮะหัวหน้าก็เลยอ่ามาฉี่ตรงนี้ฮะหัวหน้า
แกพูดเรื่องจริงเหรอ
เพิ่งรู้ชิปได้ครับหัวหน้า
แล้วไป แล้วก็กลับไปทำงานนั่นแหละ
ครับหัวหน้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบกลับไปยกปูนะฮะหัวหน้า ขอขอโอก่อนนะฮะ
ทำไงดีวะ คิดออกแล้ว เราก็แค่หาคนงานมาสักสิบคน แล้วก็หักค่าแรงมันคนละหมื่น ทีนี้ มันก็ครบแสน <laughs> เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมฉันคิดไม่ได้วะ สิบเอ็ดสิบสอง อ่ะ ของแกสองพัน
เออหัวหน้าฮะ แต่ครูโป๋เขาบอกว่าเงินเดือนหมื่นสองนะฮะ
ของแกแค่สองพันก็พอแล้ว เป็นแค่แรงงานเอาไปสิ
คิดจะเบี้ยวค่าแรงงานเหรอคะ
เบี้ยวอะไร นี่ พวกแกเป็นแค่แรงงานได้แค่นี้มันก็พอแล้วมั้งจะเอาอะไรเยอะแยะรับไปสิ
แบบนี้มันโกงกันนี่
โกงเหรอ แกพูดจาให้มันดีๆเลยนะ ฉันไม่ได้โกงเว้ย แบบนี้เขาเรียกว่ารักษาผลประโยชน์ให้ชาติของฉันต่างหากล่ะ
โหไปโคงไงฮะเนี่ยไม่เป็นหัวหน้าโคไม่ได้เลยนะฮะนี่โกงกันช้า
นี่ แกเพิ่งจะมาใหม่ แกอย่าปากดีมันมากนักนะ จะเอาไหมสองพันอ่ะ ฉันแค่ขอค่าน้ำชาหมื่นเดียว มันจะเป็นไรไปฮะ
เออ
ค่าน้ำชาเป็นหมื่นเลยเหรอเช็ค
คุณโป๋
ทำไม เห็นหน้าฉัน ตกใจมากเลยเหรอ
เออเออคือ
จะอธิบายอะไร แกคงไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วแหละเพราะว่าฉันน่ะรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว
ความจริง ความจริงอะไรครับคุณโป๋
ก็ความจริงที่ว่าตอนเนี้ยแกกำลังเป็นหนี้พนัน และแกก็กำลังจะโกงเงินคนงานยังไงล่ะ
แก เห็นบอกว่าแกไม่ได้ยินที่ฉันคุยไงแกมันก็ไปฟ้องใช่ไหม
เออคือผม
เขาไม่ได้เอาไปฟ้องหรอก คนที่ฟ้อง คือฉัน
อ้าวเฟิร์น มีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมาหาพี่ถึงที่ห้องเลย ปกติเห็นเวลาคนงานมีอะไรก็จะแจ้งผ่านเช็คมาไม่ใช่หรอ
แต่ว่า เรื่องนี้แจ้งหัวหน้าเช็คไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของเขาเอง
เรื่องของเช็คงั้นหรอ
ค่ะ
ทำไงดีวะ คิดออกแล้ว เราก็แค่หาคนงานมาสักสิบคน แล้วก็หักค่าแรงมันคนละหมื่น ทีนี้ มันก็ครบแสน <laughs> เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมฉันคิดไม่ได้วะ
เฟิร์น นี่เธอพูดจริงใช่ไหม
ค่ะ คุณโปรดต้องช่วยพวกเรานะคะ
เธอไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องเนี้ยฉันช่วยเธอแน่ๆ ในเมื่อเธอมีหลักฐานชั้นดีขนาดเนี้ย มันไม่รอดแน่ๆ
หน่อยนี่แกแกก็ทำงานมาตั้งนานนะแกถึงขั้นถ่ายคลิปฉันเลยเหรอ
หัวหน้าที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด แล้วก็เอาเปรียบลูกน้องก็ต้องเจอแบบนี้แหละค่ะ
เออคุณโฟครับ คือไอ้ไอ้นี่มันพูดมามันไม่จริงนะครับเออเรื่องทั้งหมดผมอธิบายได้นะครับคุณโป
นี่แกจะอธิบายอะไรอีกเช็ค ในเมื่อหลักฐานมันชัดเจนซะขนาดเนี้ย ฉันคิดอยู่แล้วเชียว ว่าคนที่โกงเงินคนงานต้องเป็นแก ไอ้เช็ค ฉันไล่แกออก และแกก็เตรียมตัวเตรียมใจเข้าไปอยู่ในคุกได้เลย
คุกเลยครับเออคุณโป๋ผมผิดอะไรครับทำไมผมต้องติดคุกด้วย
ก็ ข้อหาฉ้อโกงแรงงานไงครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมแกพูดไทยชัดจังเลยวะ
ก็ผมเป็นคนไทยนี่ครับและที่สำคัญเนี่ย คือ ผมเป็นตำรวจด้วยครับ
ตำรวจ นี่ แกเป็นตำรวจตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่ ซันเขาเป็นตำรวจ ที่ถูกส่งตัวมา เพื่อมาสืบเรื่องของหัวหน้าที่โกงค่าแรงคนงานยังไงล่ะ คุณคือคุณซันที่ผู้กองสมพงษ์ส่งมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมถูกส่งตัวมาแหละครับ เพราะว่าได้รับข่าวว่าสายงานของคุณเนี่ยเกิดการฉ้อโกงแรงงานเกิดขึ้นนะครับ
ฉ้อโกงแรงงานเหรอคะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าคนที่ไปแจ้งความเนี่ยอาจจะเป็น แรงงานของคุณนะครับ
อืมคือ เอาจริงๆแล้วเนี่ยฉันเองก็ได้รับรายงานมาเหมือนกันนะคะแต่แค่ตอนนี้ฉันยังหาหลักฐานเอาผิดใครไม่ได้เท่านั้นเอง
เอางี้ไหมครับ ผมปรึกษามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมขอแฝงตัวเป็นแรงงานของคุณได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาค่ะ
โอเคครับ
คุณตำรวจคะจับมันไปเลยค่ะ
ได้ครับนี่แกไปกับฉันเลยมานี่เอาเงินมานี่
คุณตำรวจ
นี่ครับคุณโก
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับอย่าจับผมเลย
นี่นี่ไปฉันอยู่กับแกมาเกือบเดือนใช้ฉันเยอะใช่ไหมได้เดี๋ยวนี้เจอแน่นอน
โอ้ย
นี่อย่าบอกนะว่า คุณโฝรู้ตั้งแต่แรกแล้วก็รอหลักฐานใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะเฟิร์น ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าลูกน้องที่ทำงานกับฉันมาตลอดเนี่ยจะมีสันดานโจรแบบเนี้ย